คนเกิดลัคนามีนประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 เดือนสิงหาคมเป็นเดือนสุดท้ายที่จะประสบข้อกรรมในเรื่องของการใช้เงินหรือเรื่องของปัญหาการเงิน และหลังจากนี้ไปคนลัคนามีนจะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือประคับประคองในการแก้ปัญหารวมถึงมีโชคลาภในเรื่องของการงาน รายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับพบกันอีกกับคนเกิดลัคนามีนประจำเดือน สิงหาคมปี 2565 คนเกิดลัคนามีนในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา มาต่อเนื่องสำหรับในเรื่องของการเงินซึ่งการเงินเนี่ยมีปัญหามาตั้งแต่ช่วงของปี 63 และ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่เรื่องการเงินของคนลัคนามีนนั้นจะมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายและเรื่องของรายรับนั่นเอง โดยคนเกิดลัคนามีนเนี่ย เรื่องของ การเงินเนี่ยที่จะมีปัญหาเนี่ยมันจะหนักมากเลยก็คือช่วงวันที่ 2 เดือนสิงหาคมปี 2565 จะมีเรื่องที่จับจ่ายใช้สอยพอสมควรและในช่วงนั้นเนี่ยห้ามไปทำสัญญาหรือเซ็นสัญญาตกลงอะไรกับใครนะครับผมมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนเกิดลัคนามีน โดยคนเกิดลัคนามีนนั้นเรื่องการเงินเนี่ยเดือนสิงหาคม คือ ถึงวันที่ 10 นะครับเดือนสิงหาคมเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ย จะมี ช็อคหรือ คลื่นที่เข้ามาทำให้มีเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยถึงวันที่ 10 เดือนสิงหาคมเท่านั้น คือหลังจากวันที่ 10 เดือนสิงหาคมไปเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยของคนลัคนามีนเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับผมดีขึ้นมันดีขนาดไหนครับอาจารย์คือ ถ้าเปรียบเสมือนก็คือเหมือน ไฟที่ไหม้ป่าแต่ หลังวันที่10เนี่ย ไฟมันเริ่มมอดลงนะครับผมนะครับและยังไม่ดับสนิทซึ่งจะดับสนิท แล้วก็เริ่มฟื้นฟูได้เนี่ยก็คือ จะเป็นหลังตรุษจีนปี 2566 ดังนั้นหมายความว่าจะไม่มีเหตุการณ์ที่มากระหน่ำซ้ำเติมคน ลัคนามีนในเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนนะครับผม มาฟังเรื่องดีๆกันบ้างฟังเรื่องที่ ไม่น่าฟังหรือไม่น่ารื่นเริงใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินไปแล้วเนี่ย มันมีเรื่องอื่นไหมครับอาจารย์ที่มันมีเรื่องดีเกี่ยวกับคนลัคนามีนมีเรื่องดีแน่นอนครับเรื่องดีก็คือ คนลัคนามีนเนี่ยมีดาวพฤหัสเนี่ยมากลุ่มลัคนาซึ่งดาวพฤหัสที่มากลุ่มลัคนาเนี่ยมันจะทำให้หนึ่งดีที่สุดก็คือในเรื่องของการงาน คนเกิดลัคนา มีนเนี่ยหลังจากวันที่10เดือนนะครับสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยเรื่องการงานเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนและเรื่องการงานที่มันดีขึ้นเนี่ย หลังสงกรานต์ปี 2566 เนี่ยมันจะส่งผลถึงรายได้ของคนลัคนามีนจะมีรายได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับและเรื่องรายได้ที่เข้ามานั้นมันจะเป็นรายได้ที่ค่อนข้างมหาศาลสำหรับคนลัคนามีนดังนั้นเนี่ยการทำงานและมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือของคนลัคนา มีน ตั้งแต่วันที่10เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย มันจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอนและก็เริ่มดีขึ้นเนี่ย ไปจนถึงนู่นนะครับช่วงปลายปี 2565 และเริ่มจะดีขึ้นไปเรื่อยๆคือหลังตรุษจีนไปแล้วเนี่ยเรื่องการ เงินเนี่ยก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนในเรื่องของ ที่โดดเด่นสำหรับคนลัคนามีนเลยเนี่ยคือเรื่องการเงินไม่ดีแต่บอกได้เลยครับว่าเรื่องของความรักเนี่ย เป็นลัคนาหนึ่งที่เจ้าเสน่ห์เหมือนกันสำหรับคนลัคนามีนคือนอกจากภพปัตตานิเนี่ยจะแปลว่าเรื่องของการที่มีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือแล้วมันยังหมายถึงเรื่องของคู่ครอง เรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของความรัก ที่จะเข้ามาช่วยเหลือดังนั้นเนี่ย คนลัคนามีนเนี่ยย่อมจะมีความรักที่เข้ามาหาคนลัคนามีนอย่างแน่นอนซึ่งโอกาสที่จะ มีเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมและต่อเนื่องไปถึงจนถึง 26 เดือนตุลาคม 2 เดือนเต็มๆที่ความรักของคนลัคนามีนเนี่ยถ้าใครโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผม ส่วนเรื่อง บุตรหลานเนี่ยช่วงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับบุตรหลานเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความรักหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะมีการติดสัตว์แล้วก็ทำให้เจ้าของเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สบายใจในเรื่องของบุตรหลานหรือสัตว์เลี้ยง และในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยงดเลยนะครับเรื่องของการลงทุนเนี่ยไม่ควรจะลงทุนเพราะว่าการลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ท่านจะเสียเงิน ซึ่งมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้อย่างแน่นอนนะครับผม โดยเฉพาะ ช่วง หลังวันที่ 7 เดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 เดือนสิงหาคมเนี่ยเรื่องการลงทุนเนี่ย ควรจะงดเลยนะครับผมมีโอกาสที่จะ เสียอย่างแน่นอนนะครับผมในเรื่องของการเงิน นะครับผม เรื่องของการงานผมกล่าวไปแล้วก็คือเรื่องของการงานเนี่ยจะดีนะครับผมดีไปจนถึง ประมาณปลายปีนั่นแหละครับผมสำหรับคนลัคนา มีนนะครับผมเรื่องการเงินก็ขอให้ใช้ความอดทนระมัดระวังอยู่บ้างนะครับผมแล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะผ่านไปตรงนี้ได้นะครับสำหรับคนลัคนามีนโดยรวมแล้วคนลัคนามีนปี 2565 เนี่ยคือดีในเรื่องของความรักโดยเฉพาะในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ย ต่อเนื่องถึงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมเนี่ยดีในเรื่องของความรักอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นหลังจากวันที่ 10 สิงหาคมเป็นต้นไปแล้วส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยหลังวันที่ 10 สิงหาคมเนี่ยการเงินเนี่ยจะเริ่ม ค่อยๆ หมดภาระแล้วก็รายจ่ายที่มีอยู่จะค่อยๆลดลงนะครับหรือจะมีรายได้ที่เข้ามาจากในเรื่องของการงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับอย่าด่วนใจร้อนไป หาเงินด้วยการ เล่นหวยรวยเบอร์นะครับผมเพราะว่าทำให้ท่านเนี่ย เสียเงินเสียทองได้เพราะว่าในช่วงปีนี้ของคนลัคนา มีนเนี่ยไม่เด่นในเรื่องของการลงทุนนะครับควรจะอยู่เฉยๆเพื่อรอโอกาสในช่วงหลังสงกรานต์ปีหน้าเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ฟ้าเปิดทำให้ท่านสามารถที่จะลงทุนได้ดีนั่นเองนะครับผม คนเกิดลัคนามีนใน เดือนสิงหาคมปี 2565 เนี่ยมีปรากฏการณ์ที่สำคัญในด้าน ของโหราศาสตร์อยู่ 3 เหตุการณ์ด้วยกันนะครับมาดูกันที่เหตุการณ์แรกกันนะครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลข 6 ในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพปุตตะของคนลัคนามีนในช่วงนี้เองคนลัคนามีนนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการลงทุนและ เรื่องของความรักนั้นจะมีปัญหามาจากบุคคลที่อายุน้อยกว่า รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินหรือขาดทุนในช่วงนี้ รวมถึงการที่มีปัญหาเรื่องความรักมาจากเรื่องของการลงทุน หรือว่ามีปัญหาเรื่องความรักมาจากเรื่องของบุตร ช่วงนี้เองคนลัคนา มีนนั้นเรื่องของบุตรนั้นค่อนข้างที่จะดื้อและไม่ค่อยเชื่อฟังในช่วงนี้ รวมถึงในช่วงนี้เนี่ย การลงทุนเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเสียเงินได้ด้วย รวมถึงการเล่นหวยรวยเบอร์ การลงทุนในหุ้นอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงเล่นคริปโตหรือบิตคอยน์ในช่วงนี้อาจจะทำให้ท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเงินเสียทองในช่วงนี้ โดยปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยของคนลัคนามีนเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยจะมีปัญหาอยู่จนถึงวันที่ 10 เดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงที่มีปัญหาหนัก แต่เรื่องการเงินเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นจริงๆเนี่ยมันต้องรอไปจนถึงช่วง ต้นปี 2566 หรือประมาณช่วงหลังตรุษจีนเป็นต้นไปนะครับผม โดยคนลัคนามีนนั้นเนี่ยเรื่องของ การลงทุนเนี่ยช่วงนี้เนี่ยควรจะงดลงทุนไปก่อนนะครับ จนกว่าจะถึงหลังตรุษจีนปี 2566 เป็นต้นไป ถึงจะเป็นโอกาสจังหวะดีในเรื่องของการลงทุนนั่นเอง โดยเรื่องราวของการลงทุนและบุตรรวมถึงสัตว์เลี้ยงที่มีปัญหาในช่วงนี้ของคนลัคนามีนเนี่ยจะมีปัญหาไปตั้งแต่วันที่ 7 เดือนสิงหาคมถึงวันที่ 31 เดือนสิงหาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวอังคารซึ่งแทนด้วยเลข 3 ทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้น ย้ายเข้าไปสู่ภพสัชชะของคนลัคนามีนนั้น ในช่วงนี้เองการเงินของคนลัคนามีนที่เคยมีปัญหามาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนปี 2565 เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นอย่างแน่นอน และคนลัคนามีนนี้ในช่วงนี้เองจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการเดินทางไกล และ คนลัคนามีนในช่วงนี้เนี่ย ในเรื่องของการงานนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานอย่างแน่นอน รวมถึงคนลัคนามีนนี้เองในช่วงนี้เนี่ย จะมีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอย่างแน่นอนและในช่วงนี้เองคนลัคนามีนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเดินทางไปติดต่อในเรื่องของการงานในต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอย่างแน่นอนซึ่งการเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีโดยที่คนลัคนามีนนี้เรื่องการเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนั้นจะประสบความสำเร็จนั้นให้อยู่ในช่วงของตั้งแต่วันที่10 เดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่16 เดือนตุลาคมปี 2565 นั่นเองนะครับ คนเกิดลัคนามีนหลังจากที่ดาวพุธซึ่งแทนด้วยเลข4ในทางโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพปัตตนิของคนลัคนามีนคนลัคนามีนนั้นในเรื่องของภพปัตตนินี้ให้แทนในเรื่องของการเจรจาการตกลงเรื่องของการค้าการร่วมหุ้นหรือลงทุนในช่วงตลอดปี 2565 นี้เนี่ยคนลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสที่จะตกลงร่วมหุ้นหรือทำการค้าได้ดีซึ่งการตกลงหรือร่วมหุ้นหรือทำการค้าของคนลัคนามีนนี้ จะโชคดี มากในช่วงของ วันที่ 21 เดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 26 เดือนตุลาคม ซึ่งการที่คนลัคนามีนเนี่ย ในช่วง ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับผมแต่ในช่วงนี้เนี่ยจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือหรือมาให้กู้ยืมก็เป็นไปได้นะครับผม หรือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการตกลงในเรื่องของการค้าการขายโดยคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่จะเข้ามาช่วยเหลือ โดยการที่จะตกลงหรือเซ็นสัญญาในเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยให้ อยู่ในช่วงของวันที่ ดาวพุธเนี่ย เริ่มเดินหน้าก็คือมี2ช่วงก็คือตั้งแต่วันที่ 21 เดือนสิงหาคมไปจนถึงวันที่ 10 เดือนกันยายนปี 2565 และเว้นไปในช่วงของวันที่ 10 เดือนกันยายนเนี่ยไปถึงวันที่ 2 เดือนตุลาคมปี 2565 และถ้าจะทำอีกทีนึงเนี่ยให้ไปทำในช่วงของหลังวันที่ 10 เดือนตุลาคมถึงวันที่ 26 เดือนตุลาคมถึงจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถามว่าถ้าทำในช่วงนั้นได้ไหมคือในการที่ดาวพุธเริ่มเดินถอยหลังเนี่ยการที่จะทำเรื่องของการตกลงหรือเซ็นสัญญาเอกสารเนี่ยมันจะทำให้ในช่วงนั้นเนี่ยเอกสารมันล่าช้าหรือขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยมันอาจจะช้าไปกว่าที่ท่านคาดการเอาไว้นะครับผมดังนั้นเนี่ยคนลัคนา มีนเนี่ยก็ขอให้ ใช้สติในการที่จะประคับประคองเรื่องของปัญหาการเงินให้ผ่านไปได้ในช่วงนี้นะครับ สำหรับคนเกิดลัคนามีนประจำเดือนสิงหาคมปี 2565 ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ